มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติ ความเอ็นดูความเมตตาความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่คุณผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับ ขอบคุณ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ได้ทรงให้ชีวิตของเรา ลมหายใจของเรานะครับได้มีโอกาส ขยับเขยื้อน ครับให้หัวใจของเราได้เต้นนะครับวันหนึ่ง24ชั่วโมงก็ประมาณสักแสนครั้ง มากกว่านั้นน้อยกว่านั้นด้วยกับความเป็นผู้ที่อ่อนแอดั่งมนุษย์อย่างเรานะครับเราต้องพึ่งพาพระองค์ บางทีหัวใจเต้นเร็วไป เราก็เกิดอาการเจ็บป่วย หากหัวใจเต้นช้าลงเราก็เป็นผู้ที่อยู่ในอาการเจ็บป่วยถูกจัดว่าเป็นคนไข้เลยนะครับ แต่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ความสม่ำเสมอของหัวใจยังคงทำหน้าที่ พระองค์ยังทรงทำให้เวลากลางคืนเป็นเวลาแห่งการหลับ พระองค์ยังทรงทำให้เวลานอนนั้นเป็นอิบาดะห์ถ้าหากว่าบ่าวของพระองค์บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์และมีการอ่าน ดุอาต่างๆนะครับหลับเพื่อพระองค์ตื่นเพื่อพระองค์ปฏิบัติคุณงามความดีเพื่อพระองค์ อาจจะ มีโอกาสได้ห่มผ้า อย่างอบอุ่นในเวลากลางคืนแต่ถ้าหากว่าควรคิดสักนิดหนึ่งว่าจะเป็นประการใดถ้าหากว่าในคืนต่อไปถ้าหากว่าเราจะถูกห่มด้วยกับผ้าสามผืนนะครับหากผู้ชายก็เป็นผ้าขาวๆ สามผืนที่เราเรียกว่าผ้าแกฟันครับหรือผ้าห่อศพนะครับเป็นมุสลิมะผู้หญิงอาจจะเป็น5ผืน3ผืนถึง5ผืนอะไรโดยประมาณนั้นตามหลักของนิติศาสตร์อิสลาม เราจะเป็นอย่างไรนะ พี่น้องครับฉะนั้นเมื่อควรคิดถึงความตายเนี่ยถือว่าเป็นสุนนะของท่านนบีนะที่เราคิดถึงความตายอยู่เสมอเพราะความตายนั้นไม่เลือก ครับไม่มีกูโบสหนึ่งกูโบสใดหลุมฝังศพหนึ่งหลุมฝังศพใดสุสานหนึ่งสุสานใดที่เรียกว่ากูโบเนี่ยครับมีเห็นไหมกูโบสั้นๆก็มีอันหมายถึงเด็กกูโบยาวๆก็มีนะครับกูโบหรือหลุมฝังศพนะครับหรือสุสานที่ไม่มีป้ายปักว่า เฉพาะผู้ชายเฉพาะผู้หญิงเฉพาะเด็กเฉพาะสตรีมีครรภ์ หรือใครก็ตามแต่หลุมฝังศพนั้นถูก เตรียมไว้ต้อนรับกับทุกคนกับใครคนใดคนหนึ่งที่เขาจะกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ นะครับ ลายุอัลลิมูมาฟีกอดครับไม่มีใครรู้ว่า พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอิลลัลลอฮ์และก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะตายณแผ่นดินไหนหรือณที่ใด แต่วันนี้เราต้องเตรียมหรือยังแน่นอนครับเตือนตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกันว่าถ้าหากว่ารู้ว่าหรือพรุ่งนี้ ในคืนต่อไปของการหลับไหลในเวลาต่อไปของการหลับไหลเราไม่ได้ห่มผ้าห่มแล้วแต่เราห่มผ้า3ชิ้นนะครับนั่นก็คือผ้ากะฟันผ้าห่อศพ อะไรจะเกิดขึ้น การเตรียมตัวไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์นั้นต้องมีการเตรียมตัวการเตรียมตัวที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติอามานหรือเรียกว่าการปฏิบัติคุณงามความดีครับการปฏิบัติคุณงามความดีนั้นจะเป็นเสบียงให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาผู้นั้นเตือนตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกันว่า เวลาเรากลับไปหาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับด้วยความเมตตาของพระองค์ เสบียงเหล่านี้ความดีเหล่านี้ก็จะเป็นเพื่อนของเราที่เป็นมิตรแท้ เป็นเพื่อนแท้ นะครับฉะนั้นวันนี้เราก็เรียนภาษาอีหม่านกัน นะครับเราก็เรียนอิสลาม ให้หัวใจของเราได้มีโอกาสปฏิบัติถ้าหากวันหนึ่งวันใดได้มีโอกาสจริงๆ แต่ทุกคนก็หนีไม่ได้นะครับที่จะไป ห่มผ้ากะฟันผ้าขาว3ผืนถึง5ผืน อย่างนี้แหละครับ3ผืนโดยประมาณนั้นใช่ไหมครับแล้วก็จะไม่มีโอกาสกลับคืนมาสู่โลกนี้แล้วเนี่ยอามานความดีที่เราปฏิบัติจะเป็นเสบียง ที่อัลลอฮ์จะทรงให้บ่าวของพระองค์ได้มีความสะดวกสบายแล้วใช้เสบียงนั้นอย่างประโยชน์ณหลุมฝังศพของเขา หนึ่งจากนั้นก็คือการละหมาด ญะมาอะห์ก็ตาม ละหมาดสุนัตต่างๆ ครับที่ท่านนบีได้สนับสนุนหนึ่งจากนั้นจากความดีทั้งหลายทั้งปวงหนึ่งจากนั้นที่ถือว่าเป็น เสาหลักของศาสนาของอิสลามก็คือการละหมาด นำเรียนกับพี่น้องนะครับถึงขนาดว่าการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยนะครับ การก้าวเท้าไปของผู้ที่ศรัทธาที่ไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ยถึงขนาดว่าบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยเขาถกเถียงกันเลย เขาพูดกันบนชั้นฟ้า เป็นข่าวดีที่บรรดามาลาอิกะฮ์ได้พูดกันถึงความดีของคนคนนั้น ท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้นำเอาข่าวดีนั้นมาบอกกับท่านนบีว่าบนฟากฟ้าของอัลลอฮ์ชั้นฟ้าของอัลลอฮ์น่ะเขาเถียงกันอย่างมากมายและ คือชื่นชมบ่าวของพระองค์และพยายามที่จะขออิสติฆฟาร์ให้ขอต่ออัลลอฮ์ให้อิสติฆฟาร์ให้กับบ่าวผู้นี้ที่เดินมาละหมาดมัสยิดเป็นประจำเป็นพยานให้กับเขา นะครับ เงื่อนไข3ประการที่ผมนำในกับพี่น้องเราทวนสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าเถียงเรื่องอะไร บรรดามาลาอิกะฮ์บนฟากฟ้าบนชั้นฟ้าเขาพูดถึงเรื่องอะไรพูดกันถึงความดี ในเรื่องของการไถ่โทษและระดับชั้นแห่งการทำความดี การก้าวเท้าหนึ่งการก้าวเท้าไปเพื่อละหมาดญะมาอะห์ณที่ละหมาดที่มีการละหมาดญะมาอะห์ที่นั่น การอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ในเวลาที่หนาวจัด นี่คือความดีหลายๆอย่างนะครับ เขาจะดำรงชีวิตอยู่อย่างดีในโลกนี้และก็ตายอย่างดีนะครับ และในเรื่องบาปหรือความชั่วของเขามีสภาพเหมือนกับวันที่แม่ของเขาคลอดเขาออกมา ก็คือเขาเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์จากความผิดดังนั้นเนี่ยเถียงกันแม้กระทั่งเรื่องนี้ก็ได้ถูกถกเถียงถึงคุณค่าความดีต่างๆ3อย่างอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ในเวลาหนาวจัด ละหมาดญะมาอะห์ ครับบันทึกอิหม่ามอะห์มัดอิหม่ามติรมิซีครับได้บันทึกไว้แล้วก็อิหม่าม ฮัสซันนะครับฮัสซันอัลบานีอิหม่ามอัลบานีว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับที่ได้ถูกรวบรวมแล้วครับนี่คือความดีนะครับที่เรา สามารถที่จะปฏิบัติได้ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด ให้คลาคล่ำไปด้วยกับสถานภาพของความแตกต่างของอายุของผู้ที่ไปเช่นคนหนุ่มๆทั้งหลาย นะครับบรรดาคนผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ไปละหมาดที่มัสยิดให้มีความคลาคล่ำไปด้วยกับผู้ที่ไปละหมาดที่มัสยิด แล้วก็ประดับบ้านด้วยกับการละหมาดซุนนะห์นะครับผู้ชายก็ละหมาดซุนนะห์ที่บ้านละหมาดดุอา กิยามุลเลนะครับละหมาดตะฮัจญุดในเวลากลางคืนอย่างเงี้ย มุสลิมะก็ละหมาดที่บ้านมุมหนึ่งมุมใดของที่บ้านที่มีความเงียบสงบก็เท่ากับ ผลบุญคุณค่าก็แต่ไม่แตกต่างกับผู้ชายที่ไปละหมาดที่มัสยิดหรือด้วยกับความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะละหมาดที่บ้านนะครับ แต่ผู้ชายไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับสนับสนุนกันฉะนั้นละหมาดที่บ้านเป็นละหมาดของบรรดามุสลิมะนะครับ แต่ละหมาดประดับประดาของผู้ชายคือละหมาดที่บ้านกับการละหมาดสุนัตแต่หากว่าเดินไปละหมาดที่มัสยิดอัลฮัมดุลิลละห์ ไปนะครับจูงมือลูกหลานไปด้วยครับไปละหมาดไปฝึกฝนละหมาดกันนี่คือข่าวดีจากฟากฟ้านะครับ พี่น้องที่รักของเราครับวันนี้คุยกันอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับเรื่องของความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์พี่น้องครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เราพูดคุยกันอยู่เสมอพูดคุยกันอยู่ประจำแต่ก็ย้ำเตือนกันอัดดินุนนาซีฮะ ศาสนานั้นก็คือการตักเตือนซึ่งกันและกันเอากามากอและรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนแล้วก็จะยังประโยชน์จากใครล่ะ ก็จะยังประโยชน์กับผู้ที่เขานั้นเชื่อมั่นผู้ที่เขาหวังว่าเขาจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์นะครับผู้ที่หวังจะไปพบกับอัลลอฮ์ในวันแห่งโลกหน้า เขาเมื่อมีการตักเตือนเขาก็จะต้องดีใจนะครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับไปดูความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดจากรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์ ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูฮุรอยเราะห์ครับเป็นใครนะ ท่านอบูฮุไรเราะห์เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้รายงาน จากการที่ท่านได้เห็นหรือได้ยินจากท่านนบีครับบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครับว่าชายตาบอดคนหนึ่งมาหาท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บอกกับท่านนบีครับว่า โอ้ผู้ที่เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ครับ ไม่มีคนจูงฉันไปมัสยิด ชายตาบอดซอฮาบะห์ท่านนี้เป็นจะไม่มีอายุด้วยนะครับแล้วก็ตาบอดด้วยก็บอกว่านบีครับผมน่ะแก่แล้ว ไม่มีใครที่จูงผมไปหรือจูงมือผมไปนะครับโดยประมาณนี้คำว่าจูงมือนะครับจูงมือไปที่มัสยิด และชายคนนั้นก็ขอร้องต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าโอ้รอซูลครับ ให้ผ่อนผันนะครับท่านรอซูลให้ชายคนนั้นขอร้องต่อท่านรอซูลให้ผ่อนผันแก่เขาเพื่อเขาจะได้ละหมาดที่บ้าน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ผ่อนผันให้เขาแต่เมื่อเขาหันหลังกลับไปคือครั้งแรกนบีบอกว่าอะละ อนุมัตินะครับผ่อนผันให้กับท่านแต่เมื่อชายคนนี้ได้ผินหลังหันหลังกลับไปท่านก็ได้เรียกเป็นคำเน้นๆซอฮาบะห์นะครับในคำนี้และอุลามะได้พูดว่าที่ท่านนบีได้ใช้แบบนี้นะครับคือตอนแรกบอกอนุญาตนะ ต้องการที่จะเน้นต่างๆเหล่านี้ให้เกิดความสำคัญว่าแม้กระทั่งคนที่ตาบอด แต่ความดีนั้นเสมอภาคกันหมดท่านนบีก็ได้เรียกชายคนนั้นมาอีกครับแล้วก็กล่าวว่า สมิอะตัลอาซานท่านได้ยินเสียงอาซานไหมซาตุลอาซานอัมละ ท่านได้ยินเสียงอาซานหรือเปล่า ชายคนนี้ที่ตาบอกว่าอานาสมิอะตูฉันได้ยินเสียงอาซานครับ ท่านนบีก็บอกว่ายาจิบูอะลัยกะบินจามะอะห์บิสซอลาตินจามะมันจึงเป็นความจำเป็นสำหรับท่านเลยที่ท่านจะต้องไปละหมาดที่มัสยิด พี่น้องที่รักของเราครับคนที่ตาบอดคนนี้ไม่ใช่ไม่ต้องการที่จะไม่ละหมาดไม่ใช่นะครับ แต่คงจะเห็นถึงความลำบากเหมือนกัน และบอกกับท่านนบีว่านบีครับผมตาบอดเนี่ยผมมองไม่เห็นหรอก แต่ผมคือผ่อนผันให้ผมละหมาดที่บ้านได้ไหมหรือที่หนึ่งที่ไหนก็ตามที่ผมไม่ลำบากนบีก็บอกว่าได้แต่พอหันหลังไปสักพักหนึ่งทักทั่วแค่นั้นเองนบีบอกได้ยินเสียงอาซานไหมล่ะ ได้ยินครับถ้าได้ยินงั้นท่านจะต้องไปละหมาดที่มัสยิดแล้วแหละ นี่คือความสำคัญนะครับความสำคัญตรงนี้ไม่ใช่เป็นการที่จะ บังคับนะครับไม่ใช่เป็นการบังคับแต่เป็นการที่สนับสนุนทำให้เกิดคุณงามความดีครับ สนับสนุนแล้วก็ทำให้เกิดคุณงามความดีก็ทำให้เกิดความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดพี่น้องครับ เราอาจจะเสียสละเวลาของเราเพียงช่วงหนึ่งชั่วครู่ชั่วยามหนึ่งเดินไปละหมาดที่มัสยิด ครับเพราะเป็นผลบุญความดีที่ใครก็แย่งไปไม่ได้ เราละหมาดที่มัสยิดนะครับสำหรับผู้ชายแม้กระทั่งชายตาบอด ก็ยังไปละหมาดที่มัสยิดวันนี้พี่น้องครับเชิญชวนกันบอกกัน นะครับตักเตือนกันนะซีฮ์กันด้วยกับคุณค่าความดีงามต่างๆที่มาจากท่านนบีท่านนบีบอกกับเราครับวันนี้เราหวังต่ออัลลอฮ์ว่าขอให้พระองค์ได้ทรง ให้เราเป็นคนหนึ่งที่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินไปละหมาดที่มัสยิดและเป็นคนหนึ่งที่ยืน ละหมาดที่มัสยิดและก็ก้มสุญูดต่อพระองค์ที่มัสยิดของพระองค์นะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร